ค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับ Sao Udon คนไกลบ้านค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินแลงนำกัน มื้อนี้ได้ป่นกินแลง ป่นปลาทู เดี๋ยวสิโชว์ป่นให้เบิ่ง เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆ ป่นมันคือเป็นสีจั่งซี้บุนี่ มันใส่บักพริกสี่หน่วยพุ้นเด้นี่ มื้อนี้ โอ้ย ผักหลายแต่นาย ผักหลายขนาดค่ะ เบิ่ง อันมีหมาก อันหมากมะระคือเก่าหั่นละ หมากถั่ว แล้วก็ผัก มีอันผักแป้น ทุนลวกผักกระเดา ลวกผักกระเดาใหม่ๆ อันนึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอุ่นไมโครเวฟเอา อันท่านชายสั่งแนวกินอาหารจีน เขามาส่งเพิ่นหว่างหั้น เขาลืมอย่างหนึ่ง เพิ่นก็เลยสูน ตอนนี้ถ้าเขาเอามาส่งใหม่อยู่รอบสอง แต่เหลือโตนเขาเจ้าให้นี่ ถ้าแม่นเฮานี่ บ่เอามาก็แล้วแล้วเนาะ บ่ต้องกลับไปกลับมาเหลือโตนเขา มาแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน กินเอาเด้อ กินแลง แซ่บขม ผักกระเดามันขมขม ขมแซ่บจะนายอะ ขึ้นฮอดอีแม่เด้ ลาบงัวขมๆ ซกเล็ก มาเลย มาแล้ว มันน่าจะร้อน สุกี้ ไป สุกี้มีแฟนคลับด้วยนี่ เดี๋ยวนี้สุกี้นะ สุกี้บ่ธรรมดา สุกี้มีแฟนของแฟนคลับ คนกับหมาสิมากินถ้วยเดียวกันจั่งใด จะแม่นมันมึนคัก มันบ่ให้ถืกมือ ข้าวเหนียวกับเหนียวเหนียว สมคำข้าวเหนียวอีหลี โดนแล้วบ่ได้กินข้าวกับป่น ข้าวกับป่น ลวกผัก ผักสดบ่ได้ลวก ลวก ซื้อมาแต่ร้านอันอินเตอร์เนชั่นแนลมื้อนั้นนะ ว่าคืออยากกินป่นซั้นดอก ก็เลยแบบ ซื้อมา ปลาทู ผักกระเดา เข้ากันขนาด อัน ว่าสิว่าหยังเกาะ ลืมคาวแหม ว่าสิว่า บางคนบ่ฮู้ชื่อหนู หนูชื่ออัน ข้าว เอิ้นชื่อสมัยอยู่บ้าน สมัยอยู่เมืองไทย ชื่อรส รจนา เกิดอัน ก็แม่สิตั้งชื่อให้รจนา เพราะว่าเกิดเทิงรถสามล้อ เกิดอยู่ทุ่งนา เพิ่นได้บอกเรื่องราว เล่าตำนาน เกิดอยู่รถอันเทิงรถสามล้อ แม่กำลังสิไปโรงบาล บัดนี้อันมันออกก่อน แม่ว่า มันออกก่อน มันอดบ่ฟัง อยู่นา เลยไปบ่ฮอดโรงบาล นั่นล่ะ ก็เลยได้ชื่อว่ารจนา ก็เลยได้ออกอยู่นา บัดนี้ก็นั่นล่ะ ชื่อเล่นชื่อรส บัดนี้อัน พอฮู้จักกับแฟนแม่นบ่ มันเอิ้นยาก ซูกิ ให้ get out เขาก็เลยเอิ้นโรสว่าซั่น ก็เลยได้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษชื่อโรส ผู้ใดอยากเอิ้นหยังก็ได้ เอิ้นรส เอิ้นโรส เอิ้นรจนา เอิ้นหยังก็เอิ้น เอิ้นได้หมดตามสบาย อันผู้มีหลายคนถามหาเฟซบุ๊กเด้อค่ะเด้อ เฟซบุ๊กเพิ่งไปเปิดเป็นอันพับลิก หว่าง 2-3 มื้อที่แล้ว แต่ว่าสิว่าให้ฟังก่อนเด้อ ก่อนสิเข้าไปอะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่ง เข้าไปอันติดตามแม่ๆ พี่น้อง เพราะว่ารูปหลายรูปมันค่อนข้างที่จะแรง บางคนเขาก็บ่มัก ก็เตือนไว้ก่อนนะคะ เตือนไว้ก่อน เพราะว่าแต่กี้มันเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวนะ บัดนี้คนถามก็เลยแบบ เปิดเป็นพับลิก เปิดเป็นส่วนรวม เอาล่ะ ถ้าคนบ่มักอะ ก็บ่เป็นหยัง ก็บอกเตือนๆ ไว้ เห็นถามหลายคนอะนะ ย่านเข้าไปว่า โอ้ย อีนางมันคือแต่งตัวโป๊แท้ ว่าซั่น แต่งโป๊ซื่อ แต่งตัวโป๊อะ ส่ำนี่ ด่าเฮาว่าซั่น ลางคนว่า นึกว่าแม่นเฮาไปฆ่าคนตายมา นึกว่ามันโทษฆ่าคนตายมาเลย หมากมะระแม่กรอบกรอบ มักผักขมๆ กลางมัน กินป่นปลาซาวกับข้าวปุ้นก็แซ่บเลยเนาะพี่น้องเนาะ ป่นปลากับข้าวปุ้นนะ เข้ากันเด้ สมัยตะกี้กินดูอยู่ บ่ได้เฮ็ดน้ำแบบเป็นทางการอะนะ แล้วก็เอาซั่วป่นปลา มื้ออื่นถ้ามันเหลือกินบ่หมด สิเก็บไว้ซั่วกินกับข้าวปุ้น แซ่บ ไว้อุ่นกิน มื้อใดมื้อใดก็กินกันได้กินลาวๆ อยากกินตำบักหุ่งอยู่ แต่ว่ากินหลายเลือดมันสิจาง กินหลายมันบ่ได้กินข้าวอะ มันก็บ่ค่อยดีต่อร่างกายเฮาปานใด กินอย่างอื่นกับกันนำ สลับกันนำ